ทำสิ่งที่รัก ในคนที่เปลี่ยน passion ให้เป็นอาชีพ ปก ทำงานที่รักเป็นความฝันของใครหลายๆคน แต่เพียงบางคนเท่านั้นที่เป็นเพียงความหลงใหลหรือความสม่ำเสมอที่ทำมาสร้างเป็นอาชีพที่แท้จริงได้ความสำเร็จในชีวิตไม่จำเป็นต้องวัดจากตัวเลขเงินเดือนหรือสถานะทางสังคมแต่เราจะทำสิ่งที่รักในหลายๆวันด้วยกันสำหรับเลี้ยงชีพจากมันได้ในบทความนี้พาคุณไปพบกับการเปลี่ยนแปลงของคนธรรมดาที่กล้าเดินตาม passion ที่จะกลายเป็นอาชีพและชีวิตที่สิ่งหวังไว้ หนึ่ง Passion คือกุญแจสู่ความสำเร็จ ผู้นำที่มาจากการปฏิบัติตาม passion มักจะเป็นที่กล่าวขานว่าทำวิจัยสนใจศิลปะประกอบการพิจารณาหรือที่สังเกตคือจะต้องดูดูดูของคุณอีกครั้ง ถือเป็นอาชีพที่ทำให้ชีวิตมีความหมายมากขึ้น เพราะคุณจะรู้สึกดีและประหยัดพลังงานทุกวัน สอง จากความฝันสู่การลงมือทำมี passion ไม่ต้องทำอะไรเลยแต่ต้องมีการลงมือทำด้วยการเปลี่ยนความเชื่อว่าเป็นอาชีพนั้นจะต้องกล้าที่จะเริ่มต้นในการตัดสินใจหรือความเชื่อที่เชื่อได้เรียนรู้และเรียนรู้สิ่งที่ตนเองรักอย่างเป็นไปตามระเบียบและจะนำมันไปสู่ชีวิตจริง สาม อธิบายได้ว่าคนที่เปลี่ยน passion เป็นอาชีพมีคำอธิบายมากมายที่ทุกคนเริ่มต้นจากการทำสิ่งที่รักแล้วค่อยเติบโตในอาชีพจากมันแปลว่าเชฟที่เริ่มต้นจากที่นั่นในครัวหรือศิลปินที่พิจารณาเพราะความของพระองค์นั้นจะกลายเป็นนักนักสร้างสรรค์มืออาชีพทั้งหมดนี้ล้วนมาจาก passion ที่ทำให้เกิดอาชีพที่สร้างรายได้และความสำเร็จในชีวิต สี่ การเปลี่ยนแปลงในความเชื่อ passion เป็นอาชีพบางทีการทำตาม passion อาจจะน่าน่าดูอย่างเห็นได้ชัดไม่ได้เป็นเช่นนั้นทุกอย่างจะง่ายสำหรับที่คนคนหนึ่งต้องประสบคือการรักษาและความมุ่งมั่นเมื่อเจอกับการผสมผสานและความสมดุลระหว่างการทำคุณจะรักและก้าวไปสู่อาชีพที่เลี้ยงชีพได้ ห้า วิธีเริ่มต้นเปลี่ยน passion ให้เป็นอาชีพค้นหาสิ่งที่คุณจะพบได้จริงสิ่งแรกคือตัวเองและค้นหาว่าคุณชอบทำอะไรในนั้นพัฒนาทักษะในเรื่ององค์เรียนรู้และควบคุมการเขียนโปรแกรมในสายอาชีพที่คุณอยากทำกล้าที่จะเริ่มต้นเรียนรู้จากงานเสริมหรือทำตามสม่ำเสมองานกล้าที่จะก้าวออกไปทำคือกุญแจสู่ความสำเร็จ วางแผนและปรับเปลี่ยนวางแผนการทำงานของคุณให้เป็นระบบและเรียนรู้ที่จะปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์